ทำตามได้ได้ประตูทำตามได้ได้
เดียวไปนะ เอานะเออ
แต่ช่วยนี่นะ
นาสี นั่นแหละนาสีหมดหรือยังนะหมดแล้วก็เอาใส่ไป
เอาตัวนั้นเนี่ยเราอย่างยศเทียบมูลกันดู
เอามาอีกเอามาอีก
มัดกันดู
สวัสดีค่ะ Tung Channel Thailand นะคะ
โอ้ยปีนี้
จาก
กินกันโบกเลยไม่เตรียม
ภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทำน้ำพริกนะคะเป็นน้ำพริกมะขามที่
อย่าทุกเลย เอาคลุกคลุกคลุก
นิยม
ข้างหลังมาดูข้างหลังมาคลุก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 
ทำกินกันมากที่สุดนะคะตามชนบทบ้านเรานะคะ
โอ้ย
ตำไปก็ขำไปนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราขอคุณน้าข้างบ้านนะคะให้เป็นคนตำให้นะคะเพราะว่าเขา
เรียนปลาโดยเดี๋ยวนี้
ทำกับข้าวอร่อยมากๆเลยค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นขนมหรือว่ากับข้าวนะคะก็
สองที่เนาะ เอาใส่ติดลวกโอ้ ใส่ติดปีปอ
โดยมากก็จะเป็น
ใส่หนึ่งถือก้อย
ขอสูตรจากเขาทางนั้นค่ะเพราะว่าเขาทำกับข้าวเก่งนะคะ
โคลกไปเลย
สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นสูตรน้ำพริกมะขามนะคะรับรองว่าอร่อยแน่นอน วัตถุดิบที่ต้องใช้นะคะก็มีพริกมีกระเทียมมีขนมถั่วตัด มีน้ำตาลและผงชูรสขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมะขามเปียกค่ะ
เนี่ยเอาหนูจ้างหัวที่อ้อยเนี่ยผมต้องหมดกินได้บายบายเลย
ที่ทำในวันนี้นะคะประมาณ1ถ้วยนะคะใช้พริกประมาณเกือบ1กำมือค่ะ
ใส่เม็ดเลย
ไม่ต้องการให้เผ็ดมากนะคะถ้าจะใช้พริกสด
รักกินแล้ว
หรือพริกแห้งก็ได้ค่ะตำแค่หยาบๆค่ะ กระเทียมจีนนะคะเราใช้7กลีบนะคะกระเทียมไทยก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นก็มีขนมถั่วตัดค่ะ ขนมถั่วตัดนี้เราซื้อมา20บาทนะคะประมาณใส่ประมาณ15บาทอีก5บาทนั้นลูกสาวกินค่ะ แล้วก็มีกะปินะคะเมื่อกี้ลืมบอกไปว่ามีกะปิด้วยกะปิ1ช้อนพูนค่ะ สำหรับขนมถั่วตัดที่ใส่ลงไปนะคะเราตำแค่พอหยาบๆค่ะเวลาที่เราเคี้ยวเราจะได้รสสัมผัส
นั่นแย่งกลับเลย เอาเตรียมตุ๊กๆนะมาตุ้มนะ
กรึบๆค่ะ
เนี่ยนะ
จะน่ากินกว่าที่จะละเอียดนะเพราะว่าถ้าละเอียดแล้วจะเละแล้วก็จะกลมกลืนกันไปหมดเลย
นะคะกะปิ กะปิลงไป
จากนั้นก็จะ
ก็ตกแค่นี้เลย
ตักใส่ถ้วยค่ะเพื่อสะดวกในการคลุกเคล้า
ก็มา ละลายน้ำตาลไว้นี่ข้างหลัง
อ๋อ
มันเจ๊ดีกับเจ๊ตรงนี้มันลำบาก
หมายความว่าทำพริกทุกขั้นตอนเลยนะ ตั้งแต่ขึ้นมา
เออ
ขึ้นทำมัดลัวทิ่มน้ำพริก
ที่น่ากินเลย
ก็ควันเบ ขึ้นมา มีเมียอะไรว่ามาที่ไหน
ถึงขั้นตอนนี้นะคะ เราตักใส่ถ้วยนะคะ เพื่อที่จะนำมาคลุกเคล้าข้างนอกค่ะ ตอนนี้ก็จะใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ
ลงก่อนมันเปรี้ยวเอาต่อไป
แต่แม่มัน
แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ
แต่แม่มันก็ลุยไปอยู่
น้ำตาลทราย ใส่ลงไป
ดีเรา
น้ำตาลนะคะ เราจะต้องใส่มากหน่อยนะคะ เพราะว่า
เดี๋ยวนี้เลยไม่ยาก
น้ำพริกมะขามนะคะ จะต้องมีรสชาติที่หวานนำนะคะ
ไปต้องเอาอะไรต้องเยอะเทียมต้องเอาว่านนะ
ค่ะ
น่า
ใส่
ใส่น้ำสักหน่อย
น้ำ เติมน้ำลงไปค่ะ
เรื่องยาก็ไม่ใช่ทุกวันนี้ บ้านเราชอบอะไรเราบ้าน
ใส่ผงชูรสก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนคลุกเคล้านะคะทีนี้ก็เดี๋ยวจะมากินให้ดูนะคะ
ข้าวกินยา
ว่ามันอร่อยแค่ไหน
กีฬาไม่รู้แต่ดีกีโมแค่ อยากโลกกินตุกจ้า ไอ้เอ็มลาวกูนะไอ้บอกมันน้ำตาย
ค่ะสำหรับน้ำพริกมะขามนะคะ จะต้องมีรสชาติที่หวานนำนะคะ ส่วนความเผ็ดความเปรี้ยวนั้นพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเผ็ดมากแล้วก็เปรี้ยวมาก กินจะได้รสสัมผัสของถั่วที่เราตำหยาบๆค่ะ เขาจะกรึบๆ
เอารสเปรี้ยวนะ
แล้วก็มีความมันเวลาที่กินกับ ยอดเทียมนะคะ เข้ากันได้ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ขอบคุณคุณน้าข้างบ้านนะคะ ที่มาแบ่งปันเมนูดีๆให้เราได้กินกันค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เยอะจังเลย อร่อยมากเลยค่ะ ไม่ขม ก็รูดเลยค่ะ มีแบบ อันนี้ออกดอกละ ก็รูดเอาอย่างนี้ อือหือ